สวัสดีครับผมทนายเดชานะครับเมื่อเช้าดูข่าวนะฮะ ตำรวจระดับนายร้อยนะครับใส่เครื่องแบบค้ายาบ้า นัดหมายส่งมอบยาเสพติดกัน ในโรงพักเลยนะครับโดยไม่เกรงกลัวต่อกฎหมายบ้านเมืองก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับผู้กำกับหัวหน้าสถานีเนี่ยไม่ได้ดูแลลูกน้องเลยหรือไงนะครับไม่รู้หรอกครับว่าลูกน้องเนี่ยนะใช้โรงพักเป็นที่ค้ายาบ้า ถูกจับได้คาหนังคาเขาด้วยวิธีการล่อซื้อล่อจับ จับพร้อมของกลางมีคลิปวิดีโอยังบอกว่าถูกกลั่นแกล้ง พี่น้องครับ เป็นตำรวจในเครื่องแบบถูกจับ กระทำความผิดค้ายาเสพติดในโรงพัก โอ้ฟังแล้วเนี่ยนะครับฝากท่านผบ.ตร.ดูลูกน้องบ้างนะครับ นะ จากตำรวจจะกลายเป็นโจรกันหมดแล้วนะครับนะและนี่ทำผิดแล้วเนี่ยยังไม่รับสารภาพนะของกลางชัดเจนทำเป็นหัวหมออีก นะฮะ เพราะนั้นเนี่ยเราจะหวังพึ่งตำรวจกันได้หรือไม่อย่างไรแต่อย่างไรก็ตามนะครับเป็นเรื่องเฉพาะตัว หลังจากถูกจับเสร็จขึ้นศาลศาลให้ประกันตัว ออกมาข่มขู่จะยิงกระบาลพยานอีก นะครับศาลก็เลยถอนประกันครับต้องบอกคำเดียวว่าสมน้ำหน้า คนแบบนี้นะครับ นะไม่ควรอยู่ในระบบราชการและผมเชื่อว่ายังมีตำรวจ ข้าราชการอีกหลายคนนะครับที่ติดยาเสพติด และเกี่ยวข้องกับยาเสพติดสิ่งเหล่านี้แหละครับมันทำให้การป้องกันและปราบปรามยาเสพติดนั้นมันไม่ได้ผลก็เพราะ ตำรวจเป็นเสียเองค้ายาเสพติดในเครื่องแบบ และก็ค้าแม่งในโรงพักเลยนะครับ นะและยังเก็บไว้ในแฟลตตำรวจอีกจุกรูอย่างเดียวเลยงานนี้ เห็นว่าดีมีประโยชน์ช่วยกันแสดงความคิดเห็นและกดไลค์กดแชร์ด้วยครับจุกรูจุกรู